งั้นหนูว่ามาเริ่มจากอะไรง่ายๆดีกว่าด้วยการทำพาสต้าอร่อยๆให้หนูกิน ง่ายมาก เพื่อจะทำมันเธอก็ต้องแค่ใช้สปาเกตตี้ทั่วไป ฉันไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิตแต่ฉันว่าฉันทำได้ แต่ฉันจะเอาสปาเกตตี้ใส่หม้อเล็กๆนี้ได้ยังไงนะ ใช่สิยากที่อธิบายงั้นก็ดูแล้วนำไปใช้ เธอก็แค่ต้องหักสปาเกตตี้แบบนี้จากนั้นก็ลงไปในหม้อ ต่อมาก็แค่ต้องปล่อยให้มันสุกแล้วก็คนไปด้วย โอ้มันง่ายกว่าที่ฉันคิดซะอีกซวยแล้วเส้นสปาเกตตี้ของฉันไหม้หมดเลย เซ็งสุดๆ นี่เขาเพิ่งโยนกระทะทิ้งไปงั้นเหรอ ใช่ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าใครต้องแพ้แน่ๆ และฉันก็ยังรู้อีกด้วยว่าใครจะต้องชนะ ฉันนี่ไงแทนที่ใช้หม้อเล็กๆฉันจะใช้กระทะใหญ่ๆก่อนอื่นฉันจะผัดมะเขือเทศลงไป จากนั้นก็ใส่สปาเกตตี้ลงไปเลย นี่สิวิธีทำพาสต้าของจริง ไร้สาระนี่เธอลืมเทน้ำลงไปหรือเปล่า ต้องแบบนี้สิ โอ้ ใช่ ย่ามองอะไรไม่เห็นเลย ย่าต้องการอะไรมาเช็ดแว่นสักหน่อย เบตตี้หวังว่าเธอไม่ว่านะ ชุดเชฟของฉันไม่ได้ใช้สำหรับนั่นนะ ฉันใส่มันเพื่อทำอาหารอร่อยๆ โอ้ ย่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเพื่อทำอาหารอร่อยๆ แต่ยังไงย่าก็ทำอาหารอร่อยๆให้หลานได้อยู่ดี และฉันจะทำยังไงดี นึกออกแล้วทำไมไม่ใส่สปาเกตตี้สูตรดั้งเดิมล่ะ ฉันก็แค่ต้องใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แล้วก็ต้มมันด้วยในกาน้ำร้อน ทั้งเร็วทั้งอร่อยง่ายสุดๆ วิธีดั้งเดิมเขาทำกันแบบนี้ โดยย่าจะขูดชีสลงไปบนสปาเกตตี้ และจานของย่าจะยิ่งอร่อยมากขึ้นไปอีก นี่เป็นวิธีที่เชยมาก ทุกอย่างเราทำเพื่อความสวยงาม และใส่ไส้กรอกเล็กๆลงไปก็ไม่เลวเลย ทุกคนชอบมัน งั้นก็ลองดมกลิ่นของมันก่อนสิ เป็นฉันก็คงเลือกกินพาสต้าจานนี้ ฉันว่าพาสต้าของฉันก็จะพร้อมเหมือนกัน ถึงเวลาเพิ่มซอสลงไปแล้ว เพชถึงเวลาลองแล้ว ในที่สุด ทุกจานดูน่ากินมากเลย แต่บะหมี่ในกาต้มน้ำไม่ทำให้หนูงงนิดหน่อย บางทีให้หนูเริ่มจากมันก่อนล่ะ เอาละ แย่ ไม่ได้เรื่องเลย งั้นหนูจะลองพาสต้ากับไส้กรอกของโปรดดีกว่า นี่มันแตกต่างกันเยอะเลย อร่อยมาก จานที่เหลือแล้ว โอ้ สปาเกตตี้กับชีส ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้แล้ว นี่อร่อยมากเลย คุณย่าชนะค่ะ <laughs> ฉันรู้อยู่แล้วต้องชนะ เรียนและรู้จากฉันนะ นี่มันอร่อยมากเลย รอบที่สอง หนูอยากให้ทุกคนทำคุกกี้หน้าตาแบบนี้ เหมือนในเชรค แล้วมันต้องทำยังไงเนี่ย ง่ายมาก บางทีให้ฉันเป็นผู้ชนะเลยดีไหม ยังมีผู้เข้าแข่งอีกคนนะ ย่าก็เล่นเหมือนกัน ย่าไม่ควรปิดคอตัวเองแบบนั้นเลย ก่อนอื่นเธอต้องร่อนแป้ง และแน่นอน จากนั้นก็ปรุงรสชาติ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือซินนามอน แบบนี้เลย เธอว่ายังไงล่ะคุณย่า แล้วน้ำตาลล่ะ คุกกี้แบบไหนที่ไม่มีน้ำตาล คนลงไปนิดหน่อย แบบนี้เลย โอ้ ฉันว่าฉันก็จัดการแป้งได้ โอ้มาเลยไม่ ตอนนี้ก็มีแป้งเต็มหน้าฉันไปหมดแล้ว เลอะเทอะไปหมดเลย ใช่ จริงๆก็เลอะมากเลย แต่ฉันจะไม่ลืมน้ำตาลนะ ฉันก็แค่ต้องเพิ่มมันลงไปในเนยเหลว จากนั้น ก็คนให้เข้ากัน พอเข้ากันแล้ว แบบนี้เลย แล้วก็คนกันให้น้ำตาลละลาย จากนั้นก็เทลงไปในแป้ง แล้วก็มิกให้เข้ากัน ด้วยที่ตีแป้ง ใช่ ย่าก็เพิ่งนึกได้เรื่องเนย แต่ย่าจะคนให้เข้ากันด้วยมือ เพราะวิธีทำคุกกี้ต้องทำด้วยความรัก และแน่นอนเราไม่ต้องลืมเพิ่มน้ำเชื่อมด้วย แบบนี้เลย เราต้องใช้เนยยังไงกันแน่ มันลื่นมากเลย ฉันกำลังจะทำมันหลุดจากมือฉันแล้ว นี่แหละที่ฉันพูดถึง แต่ไม่เป็นไร มือข้างเดียวก็เพียงพอแล้วจะทำมันเข้ากันได้ แป้งดาวของฉันเกือบจะพร้อมแล้ว ที่เหลือแค่รีดมันให้แผ่นๆ และมันก็สำคัญที่ต้องวัดขนาดให้เป๊ะ เพราะมันจะทำให้รู้ว่าจะได้คุกกี้ออกมากี่ชิ้น ส่วนย่าจะใช้แม่พิมพ์แบบนี้ เพราะคุกกี้จะออกมาสวยงามกว่า แบบนี้เลย ดูสิ ว้าว ทุกคนเกือบจะพร้อมแล้ว แล้วฉันตามทุกคนได้ยังไงนึกออกแล้วถึงเวลาที่ฉันจะทำคุกกี้จากแป้งโดฉันเอาอยู่จริงๆด้วย เยี่ยม แบบนี้เลย เราจะทำขนมปังขิง เพิ่มขานิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ด้วย ใช่ดีไปเลย แป้งเข้าปาก เจ้าตัวน้อยของฉันพร้อมแล้วและบ้านของมันด้วย ถึงเวลาเอาคุกกี้เข้าเตาอบแล้ว แล้ว เมื่อไหร่มันจะสุกนะ แล้วนี้แหละมารอกัน แทนแทน ดูสิว่ามันออกมาน่ารักขนาดไหน ของฉันดีกว่าเยอะเลย ของฉันก็ดีนะ ถ้าย่าเห็นตอนกลางคืนย่าคงนอนไม่หลับอะ ถึงเวลาสร้างมนุษย์ทรายแล้ว ฉันจะสร้างบ้านนี้ด้วยคุกกี้ และจะได้เอาไว้กินที่หลังได้ ดูบ้านนี้ก่อนสิลูกกวาดเยอะมากเลย ดูสิมันทำให้ฉันนึกถึงช่วงปีใหม่เลยล่ะ และดูคุกกี้สีสันสดใสนี่สิมันน่ารักมากเลยใช่ไหม โอ้ใช่คุกกี้ต้องมีลูกตาด้วยแต่ฉันกินมันเกือบจะหมดแล้วอะ โอ้ไม่นะ เชฟเบ็ตตี้เธอไปขั้นฉันแล้ว แต่ก็ช่างเถอะ เธอพูดถูก ฉันเพิ่งได้บ้านปีใหม่สุดเจ๋ง เอาล่ะถึงเวลาลองแล้ว ว้าวบ้านขนมปังขิง มีคุกกี้หลายอันเลยแบบนี้ที่ฉันอยากได้ แล้วนี่มันอะไรกัน แห้งมาก ไม่อร่อยเลยเหมือนคุกกี้หมดอายุอ่ะ นี่สิ น่าอร่อยมากเลย มันก็ถึงเวลาลองบ้านขนมปังขิงแล้ว หนูจะเริ่มจากประตู ว้าว มาลองกัน สุดจะบรรยายเลย นี่มันอร่อยสุดๆหนูจะเขมือบให้หมดทั้งบ้านเลย และแน่นอน ข้างในบ้านด้วย อร่อยมาก โทษทีนะคะหนูหยุดไม่ได้ โทษทีนะคะบ้านพังหมดแล้วแต่มันอร่อยมากๆเลย อร่อยมาก ดังนั้นเบ็ตตี้เป็นผู้ชนะ แน่นอน ฉันเห็นมันตั้งแต่วินาทีแรกแล้ว หนูอิ่มของหวานแล้ว ตอนนี้หนูอยากกินคอร์นดอก รอได้เลย อย่างน้อยฉันก็รู้วิธีทำไส้กรอก อันนี้ไง ส่วนฉันจะใช้ไส้กรอกที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด ไส้กรอกแบบนั้นเหรอ ไม่น่ากินสักนิด ต้องไส้กรอกแบบนี้สิ มันจะต้องออกมาอร่อยสุดๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก เธอก็แค่เสียบไม้เข้าไปในไส้กรอก จากนั้นก็เทน้ำมันลงไปในกระทะ ฉันมีปัญหาที่ฉันไม่ได้คาดว่าจะเกิดขึ้น แล้วฉันจะเปิดห่อไส้กรอกยังไงนะ ทำไมฉันถึงทำไม่ได้เลย แม้แต่เด็กเล็กยังทำได้ มันง่ายจะตายไป โอ้ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเปิดตรงนั้นได้ โอ้ การทำอาหารนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ใช่ ถูกแล้ว ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่านั้นแน่ ไส้กรอกยังไม่ทันตกลงโต๊ะเพราะฉันจำสูตรของมันได้ขึ้นใจ เตรียมไม้เสียบให้พร้อม ไส้กรอกถึงเวลาตกลงมาแล้ว ใช่ แบบนี้เลย ตอนนี้ก็ต้องเอาไส้กรอกจุ่มแป้งให้ทั่ว จากนั้นก็จุ่มลงไปในน้ำมันร้อนๆ โอ้ย่าจะทำแบบเดียวกัน มันง่ายมากๆ ส่วนฉันต้องเก็บไส้กรอกเล็กๆจากพื้นนี้ก่อนนะ เจ็บจัง แล้วกับดักหนูมาจากไหนกันนะ ไม่เคยเห็นหนูในนี้สักหน่อย โอ้ชีสเหรอ ใช่เลย ทำไมไม่ลองเพิ่มชีสในคอร์นดอกล่ะ มันต้องอร่อยสุด
Yeah, baby.
ๆ จากนี้เธอก็จุ่มมันลงไปในน้ำมัน แล้วก็เอาไปทอด โอ้น้ำมันมันกระเด็น โอ้ใช่ มันกระเด็นไปทั่วเลย ขี้กลัวจัง มันก็แค่น้ำมัน มันจะอะไรนักหนา คอร์นดอกพร้อมแล้ว ที่เหลือแค่จัดจานให้สวยงาม อย่างเช่นทำเป็นสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้ และแน่นอน เราต้องไม่ลืมซอสด้วย ไส้กรอกยิ่งอร่อยมากขึ้นถ้ากินกับซอส ดูสิ สวยไหมล่ะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศกับมัสตาร์ด ว้าว หลานของฉันต้องชอบ corn dog อันนี้แน่นอน ส่วนฉันก็มีชีสเซอร์ไพรส์ข้างในให้เธอ และเพิ่มซอสนิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ใช่ แบบนี้เลย เพจถึงเวลาลองแล้ว ว้าว corn dog ทั้งนั้นเลย แต่หนูจะเริ่มกินจากอันยักษ์นี่ โอ้แทบจะยกไม่ขึ้นด้วยซ้ำ ถือไม่ได้ด้วย ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ถึงเวลาลองอันอื่นแล้ว โอ้ดูหมีน้อยๆนี่สิ หนูว่าซอสทำให้มันอร่อยมากขึ้นแน่นอน ไม่อยากจะเชื่อเลย ทั้งอร่อยและก็สวยด้วย เหลือจานสุดท้ายแล้ว ว้าว มีชีสข้างในด้วย นี่เป็นเซอร์ไพรส์ที่เจ๋งมาก บางทีนี่เป็น corn dog ที่ดีที่สุดในวันนี้เลย โอ้เย่ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องชนะบ้าง อร่อยใช่ไหม ใช่ อร่อยมาก ดูสิ ฉันได้เครื่องกดช็อกโกแลตแห่งสุดใหม่ด้วยละ
Oh yeah.
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะเลือกอะไรดี มีหลายอย่างเลยที่นี่
Yes.
ส่วนฉันได้เครื่องกดหมากฝรั่งมันหนักมากเลย ว้าว มีเยอะมาก ฉันรักมันนะเนี่ย เธอต้องหมุนที่จับเพื่อให้มันออกมา ฉันจะลองดู ว้าว ออกมาแล้ว ฉันสงสัยจังหมากฝรั่งสีเขียวมีรสชาติยังไง ดูเหมือนจะเป็นแอปเปิล อีกทั้งยังมีน้ำหวานสอดไส้ข้างในด้วย ว้าว นี่มันอร่อยมากเลย แมรี่ดูสิหมากฝรั่งฉันมันยืดขนาดไหนตลกจัง เยี่ยมไปเลย ทำไมไม่ลองอันอื่นล่ะ ดูเหมือนว่าฉันหมุนลูกบิดไม่ได้แล้วล่ะ มันขัดข้องงั้นเหรอ ให้ฉันลองนะ เธอพูดถูกแล้วมันใช้ไม่ได้ แต่ต้องมีทางออกสิ ฉันคิดว่าเครื่องนี้สามารถถอดส่วนประกอบได้นะ ฉันว่าเธอถูกนะ เยี่ยมเลยมันได้ผล ฉันทำไงได้ไม่มีเธอแมรี่ นี่สิของขอบคุณงั้นก็กินเลย ฉันจะเลือกรสชาติให้ตัวเองและก็อร่อยกว่าด้วย ฉันจะกินหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเลย นี่มันดีขึ้นเยอะเลยล่ะ ฉันดีใจที่เธอชอบมันนะ งั้นความพยายามของเราก็ไม่ว่างเปล่าสินะ ฉันหวังว่าเครื่องของฉันจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังเหมือนกัน มันไม่ได้ผลนะ โอ้นั่นไง ทวิกส์หมัดหนักจังเลยเคททำได้ดีมาก ฉันไม่คิดมันจะได้ผลแบบนี้ ว้าว ได้ผลจริงๆด้วย ฉันได้2แท่งแน่ นี่ไม่ใช่เวลาที่จะหยุดนะไปต่อกันเลย ฉันกำลังจะได้ลิ้มรสมันแล้ว ฉันตื่นเต้นจัง มีหลากหลายเลยทำได้ดีมาก ฉันพยายามอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อเอาช็อกโกแลตออกมา ตอนนี้ได้เวลากินแล้ว พระเจ้ามันดูน่ากินมากเลย ช็อกโกแลตละลายในปากด้วยแล้วกับก้อนเมฆที่ไร้น้ำหนักแน่มีความสุขจัง ดูคาราเมลนี่สิ ฉันมีความสุขจังเลย ส่วนทวิกซ์ด้วย ฉันก็ชอบมากเพราะคุกกี้กรอบๆโอ้ใช่ หาที่เปรียบไม่ได้เลย ซ้ำสองกันเลยดีกว่าพวกเรา นี่คือความบ้าคลั่งของช็อกโกแลตจริงๆด้วย แต่ฉันชอบมันมากนะเหลือแค่อันเดียวแล้วล่ะ ไม่มีอะไรอยู่ในตู้อัตโนมัติแล้วเหรอ เร็วเข้าทำงานสิ อยากได้อีกแท่งนะ แมรี่เธอเป็นยังไงบ้างโอเคไหม ฉันว่าเธอชอบช็อกโกแลตมากเกินไปนะ ดีนะที่ฉันรู้ว่าต้องหยุดเมื่อไหร่นะ หมากฝรั่งเยอะจังเลย ฉันนับไม่ไหวแล้วนั่นเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ดูสิเคท นี่เป็นช็อกโกแลตที่สวยงามมาก ฉันกลัวที่จะหายใจเลยเนี่ยกลัวมันจะหัก งั้นก็เธอต้องลองนะงั้นก็ลุยเลย เธอพูดถูก โอ้ มันเจ๋งมาก ฉันชอบมันสุดๆเลย ฉันอยากจะพักมันให้หมดเลยล่ะ สุดยอด แล้วก็เหลืออีกนิดหน่อย แบบนี้แหละ ง่ายมาก น่าตื่นเต้นสุดๆเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ฉันเอาด้วย ดูสิ ฉันก็ทำได้เหมือนกัน มันเยี่ยมสุดๆไปเลย ฉันคิดว่าตอนนี้เราสามารถลองได้แล้ว เธอพูดถูก อย่าเสียเวลากันดีกว่า หมากฝรั่งของฉันมันดูน่ารักมากเลย ฉันชอบสีชมพูนั่นเนี่ย โอ้ มันนุ่มมากแล้วก็หวานด้วย แบบที่ฉันชอบเลย ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลองช็อกโกแลตของฉัน นอกจากนี้มันดูดีมาก ดูสิมันนุ่มขนาดไหน หักง่ายด้วย แล้วมันคือรสนม เราโชคดีจริงๆ แค่ฉันนึกอะไรบอกแล้วล่ะ นั่นก็เธอต้องชอบแผนฉันแน่นอน แบบนี้เยี่ยมมากเลย ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วมาเริ่มกันเถอะ เธอพูดถูก งั้นฉันจะโยนแล้วก็เธอรับ ตอนนี้เราก็มาสลับกันเถอะ อ้าปากกว้างๆนะ ให้ตายเถอะฉันปาไม่เข้าเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่งนิ่งๆสิแมรี่ นี่ไม่ใช่วันของฉันเลย โชคไม่ดีเท่าไหร่ น่าโมโหจริงๆ งั้นก็ไว้ลองกันครั้งหน้าก็ได้ ถ้าคุณจะบอกฉันนะว่าฉันมีปัญหาการเล็งนะ ปาไม่เข้าเลยสักชิ้น ยังดีนะที่ช็อกโกแลตไม่ตกพื้นน่ะ นูเทลล่าโชคดีจังเลย ฉันชอบช็อกโกแลตสุดๆเลย และฉันก็ได้หมากฝรั่งหลอดละ นี่ก็ไม่เลวเหมือนกัน ฉันคิดว่ามันดูไม่ธรรมดาเลย มันดูเหมือนยาสีฟัน และแน่นอนรสชาติที่แตกต่าง ว้าว ฉันคิดถูก เยี่ยมไปเลย ฉันอยากลองแล้วเดี๋ยวนี้ สุดยอด ฉันไม่ได้คาดหวังหมากฝรั่งรสชาติจะเป็นแบบนี้ อยากกินมากกว่านี้ อยากมากกว่านี้จริงๆ ฉันชอบมันจริงๆนะเนี่ย แต่เหมือนมันจะหมดหลอดแล้วล่ะ เป็นไปไม่ได้เธอกำลังทำอะไรนะเคท ฉันจะตัดมันยังไงล่ะ ฉันแน่ใจมีหมากฝรั่งอยู่ข้างในแน่นอน ฉันแค่เอามันออกมาไม่ได้ แล้วตอนนี้มันก็ออกมาแล้ว ฉันบอกไม่ถูกเลยว่าฉันชอบมันขนาดไหน ถึงเวลาที่จะลองนูเทลล่าแล้ว แต่เปิดยังไงล่ะ อ๋อใช่แล้ว มันได้ผล ฉันว่าเธอจัดการมันได้ง่ายๆนะแมรี่ ฉันว่าเธอพูดถูกนะ ดูสิช็อกโกแลตของฉัน มันน่ากินสุดๆเลยใช่ไหมะ ใช่แต่อย่าโดนหน้าฉันนะ โทษที ฉันตื่นเต้นมากเกินไปนะ ฉันดีใจมากที่ได้กินมัน ฉันไม่สงสัยเลยในความอร่อย และฉันเชื่อว่าเธอหยุดไม่ได้แล้ว เธอพูดถูกแล้วล่ะ แมรี่ตอนนี้เธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลตล่ะ มันทำให้ฉันนึกอะไรออกแล้ว ถ้าเรารวมขนมของเราล่ะ หมากฝรั่งกับนูเทลล่างั้นเหรอ ลองดูสิ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดา ลุยเลยเธอเป็นคนแรก ฉันหวังว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังนะ ฉันว่ามันเจ๋งมาก แผนของเธอได้ผล งั้นฉันจะลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆให้ดู โอ้ดูสิ ใช่แล้ว ขอดูหน่อย อะไรกันเนี่ยแมรี่ ฉันขอโทษฉันหยุดตัวเองไม่ได้ ฉันแค่อยากเจาะลูกโป่งนะ เอาไม่เป็นไรหรอก ยิ่งเลอะยิ่งเสียประสบการณ์ ฉันรักมันนะ ใช่แล้ว สีนี้เหมาะกับเธอมากเลย Kinder Surprise เจ๋งไปเลย โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ย หมากฝรั่งแท่งยังไงล่ะ แถมเรียงไว้สวยงามด้วย อย่าเสียเวลากันเลย ฉันพร้อมลองไข่ช็อกโกแลตของฉันแล้ว ฉันหวังจะมีของขวัญอยู่ข้างในนะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดเลย โอ้มีสองด้านด้วย จะเริ่มจากด้านไหนดีนะ อาจจะเป็นอันนี้ที่มีของขวัญอยู่ ว้าว ดูสิ มันเป็นของเล่นด้วย ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นก็ต้องเอามาต่อกัน ฉันคิดว่ามันจะง่ายนะ ฉันทำได้แล้ว มันคือตุ๊กตาหมี แล้วมีมงกุฎด้วย ฉันเกือบลืมไปเลย ยังเป็นของเล่นชิ้นอื่นด้วย ได้เวลาเจอพวกเขาแล้ว มีอะไรบ้างล่ะแมรี่ โอ้นี่ของฉันเหรอ ขอบคุณนะ ว้าว แหวนดอกไม้น่ารักจังเลย ฉันดีใจที่เธอชอบ มาดูกันว่าในไข่อีกอันมีอะไร โอ้ ช็อกโกแลตบอลสอดไส้ครีม สุดยอดไปเลย ได้เวลากินแล้ว มาลองกัน มันนุ่มแล้วก็กรอบมากเลยล่ะ เป็นส่วนผสมที่ลงตัวสุดๆ อร่อยถึงใจเลย นี่เป็นของหวานที่ยอดเยี่ยมมาก ฉันรู้อยู่แล้วฉันโชคดี ฉันว่าฉันจะกินแบบนี้แหละ ไม่ต้องใช้ช้อนด้วยซ้ำ ให้ฉันลองหมากฝรั่งบ้างนะ ฉันควรเริ่มจากตรงไหนดี งั้นฉันเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน ที่รักฉันรักมันจริงๆ เพื่อให้รสชาติที่เข้มข้นขึ้น ฉันต้องใช้หมากฝรั่งมากกว่านี้ ปริมาณเท่านี้เลย โอ้ใช่ ดีจังเลยที่ฉันต้องการ ดูเหมือนว่าเธอตื่นเต้นมากเลยนะ ดูสิแมรี่ ฉันดูเหมือนปลาหมึกหรือเปล่า โอ้ใช่ เหมือนมากเลย สนุกจังเลย ฉันอยากกินหมากฝรั่งมากกว่านี้ แต่ดูเหมือนว่ามันจะน้อยเกินไปสำหรับฉันนะเนี่ย ฉันไม่คิดว่าเธอจะกินได้หมดเลยนะเนี่ย เอาก็ฉันต้องกินให้หมดว่าฉันอยากทำลูกโป่งลูกโตนะ เตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้เธอจะได้เห็นแล้ว ว้าว มันใหญ่จริงๆด้วย แต่ว่าควรจะหยุดได้แล้วมั้ง เคสดินฉันไหม มันแออัดเกินไปแล้วนะ โอ้ระเบิดอะไรขนาดนี้ ฉันเตือนเธอแล้ว เอ้า เธอเป็นไงบ้าง สบายดีไหม